สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาเที่ยวที่ชายหาดที่ใกล้ๆกับกรุงเทพ หาดปึกเตียนเพชรบุรีค่ะ หาดแห่งนี้นะคะ เห็นว่ามีทั้งอาหารอร่อยๆที่พักดีๆเนี่ยเลยพากันแวะเข้ามาชมเข้ามาดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ข้างนี้ก็กินเพราะว่าบรรยากาศดีมากเลย ที่หาดแห่งนี้นะคะปึกเตียนลงเล่นน้ำได้ค่ะ แต่ช่วงนี้น้ำขึ้นนิดนึงขึ้นแรงหน่อย แต่ว่าช่วงน้ำลงเนี่ยน่าเล่นกันเลยค่ะเนี่ยนะคะเดินได้ตลอดหาดเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้หิวแล้ว เจอร้านอาหารร้านหนึ่งน่าสนใจ The Best ค่ะ เข้าไปชิมกัน
เรื่องใหญ่ เรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพา ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดพันพันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวกันเถอะ
ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมชายหาดปึกเตียนเลยค่ะ บรรยากาศดีมากแถมการจัดร้านนะคะ ตกแต่งสไตล์บาหลี บรรยากาศเนี่ยน่าถ่ายรูปมากเลย อย่าลืมนะคะ ใครมาเนี่ย โรแมนติกโรแมนติกรับรอง และตอนนี้นะคะ เก๋ก็มีโอกาสได้เข้ามานั่งทานอาหารในร้าน The Best แล้วค่ะ ได้พบกับพี่สุรชัยค่ะผู้จัดการสวัสดีค่ะพี่ ร้านอาหาร The Best เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่
ที่หาดปึกเตียนนะครับจังหวัดเพชรบุรี
อืมที่ที่ริมหาดปึกเตียนเข้ามาที่หาดก็จะเจอที่ร้านอาหารเจอร้านอาหารที่ตั้งอยู่เลย
ใช่
อาหารแนะนำของที่นี่มีอะไรบ้างคะพี่
ครับ ก็วันนี้แนะนำเป็นสี่อย่างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำทอดพริกเกลือ
สี่อย่างนะคะ กุ้งแม่น้ำทอดพริกเกลือค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หอยเชลล์เผาเนย
หอยเชลล์เผาอ
ครับผมื
ม
แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นเอ่อพระเอกของทางร้านเลยนะครับจะเป็นปูม้าผัดผงกะหรี่สูตรโบราณ
สูตรโบราณด้วยเหรอคะอืม
ใช่ครับของเราจะไม่เหมือนใครสูตรโบราณนี่จะไม่เหมือนผัดผงกะหรี่ทั่วไปคือเอ่อจะทานแล้วจะไม่ติดเลี่ยน นะครับจะมีรสจัดเล็กน้อยแล้วก็เอ่อส่วนผสมเนี่ยเราจะไม่ใส่ไข่ มันจะไม่ติดเลี่ยนไม่ไม่ใส่นมด้วย
อืมไม่มีไข่ใช่ไหมคะเพราะว่าธรรมดาเห็นเห็นพวกผัดผงกะหรี่เขาจะต้องใส่ไข่กันที่นี่ไม่มี
ใช่ ครับแล้วรสชาติจะค่อนข้างเข้มข้น
อื
ครับ
มอืมและอย่างสุดท้ายนี่ก็คือ
ปลากระพงราดพริกสามรสครับ
อืมอันนี้นี่คือเป็นแบบ ท็อปฮิตของที่ร้าน
ใช่ครับ
ใครมาเนี่ยพลาดไม่ได้
ใช่ครับผม
แล้ว ลูกค้าหลักที่มาเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกค้ายังไงคะ
ครับ เอ่อก็เป็นลูกลูกค้าชาวไทยนะครับก็มีต่างชาติมาตาม
อืม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแขกประจำ
อืม แขกประจำด้วย
ครับใช่ครับเพราะว่า
แสดงว่ารสชาติต้องติดใจจนกระทั่ง
ครับต้องต้องลองดูครับ
ต้อง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครสนใจว่าจะเข้ามาจองโต๊ะก่อนอยากได้โต๊ะริมน้ำริมหาดอย่างเงี้ยเนี่ยต้องติดต่อยังไงคะเบอร์โทรติดต่อ
ครับ อ่า เบอร์โทรนะครับศูนย์สามสองสี่สี่สามหนึ่งสองหก นะครับถึงสองเจ็ดนะครับเอ่อ
ศูนย์สามสองสี่สี่สาม
ครับหนึ่งสองหกครับ
หนึ่งสองหกถึงเจ็ดนะคะ
ครับ ครับผม โทรเข้ามาติดต่อสำรองโทรได้ครับ
อื
ถ้าเป็นวันเสาร์ต้องจองล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแขกค่อนข้างเยอะ
ม วันเสาร์เนี่ยจะต้องแบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอยากได้โต๊ะริมนี้ต้องแบบ ringside มาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ถึงเวลาชิมอาหารแล้วค่ะเริ่มชิมกันเลยดีกว่า อันนี้อันนี้อะไรคะพี่จานนี้
เอ่อกุ้งแม่น้ำทอดพริกเกลือครับ
อืม
ครับ ส่วนผสมก็จะมีเอ่อเป็นวัตถุดิบของเราจะใช้กุ้งแม่น้ำสดๆนะครับเป็นๆแล้วก็เอ่อเอามาทอดนะครับแล้วก็
อืมค่ะ อืม
มีส่วนผสมของกระเทียมพริกขี้หนูสดแล้วก็เกลือแล้วก็ผัดปรุงรส ได้ความหอมของกระเทียมกับพริกเกลือ
อืม รสชาติจัดจ้านได้แต่ไม่เผ็ดนะคะคือหอม
ครับ ครับ ครับ
หอมกระเทียมแล้วก็ อืม
จะหอมเป็นพิเศษหอมกระเทียมหอมพริก
อืม ถ้าใครชอบกินแบบ
ครับ
พวกอะไรคะครบรส
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า
จัดนิดนึง
จัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยชามนี้ถูกใจแล้วแล้วชามนี้ล่ะคะพี่
เอ่อจานนี้เป็นหอยเชลล์เผาเนยนะครับอ่าลองชิมดูนะครับ
ค่ะ หอยเชลล์เผาเนยค่ะ
ครับ เอ่ออันนี้จะได้กลิ่นของเนยความหอมของเนยนะครับ
อืม
จะเข้าเนื้อของหอยเชลล์
หอยเนี่ยเราสดๆอยู่ทุกทุกวันเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สดๆครับ คอนเซ็ปต์ของทางร้านคือไม่สดไม่อร่อยและไม่คิดเงิน
ไม่สดไม่อร่อยไม่คิดเงินแสดงว่ามากินแล้วถ้าบอกว่าไม่สด
ครับ
คุยกันได้เลยใช่ไหม
แต่ต้องดูก่อนนะถ้าไม่สดแล้วทานหมดเนี่ยก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
เกช <laughs> ทานหมดแล้วบอกว่าไม่ไม่สดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ อืมหอม
ครับ จะเข้าเนื้อเลยนะครับ
อืมหอมถึงเนื้อในเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบไม่รสจัดแล้วก็แบบ เหมือนออกสไตล์แบบอาหารฝรั่งนิดๆผสมไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จานนี้ต้องถูกใจมากๆแน่เลย
ครับผม
อืม
แล้วก็อีกจานหนึ่งที่แนะนำ
อีกจานหนึ่งทางนู้นค่ะ
ครับปูม้าผัดผงกะหรี่สูตรโบราณ
เขา เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะเป็นพระเอกของร้านใครไม่มามาแล้วไม่สั่งไม่ได้นะคะปูม้า
ครับผมลองชิมดูครับ
ผัดผงกะหรี่สูตรโบราณนะคะ
จะไม่เลี่ยนครับ
อืม
เพราะว่าเราเราไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมครับมันจะเลยไม่เลี่ยน
อืม จะแบบไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็จะรสจัดนิดหนึ่ง
อืม อืม รสชาติเข้มข้นเลยค่ะแบบ
ครับ
กลิ่นผงกะหรี่อะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่แบบ
ไม่เลี่ยน
คือถ้าใส่ไข่ใส่นมมันจะออกไปมันๆมันจะตัดกลิ่นของผงกะหรี่ออกไปแต่นี้จะได้แบบรสชาติจัดจ้านเลย
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
<chuckles>
จานสุดท้ายและจานสุดท้ายค่ะ
ครับ อันนี้เป็นปลากะพงทอดราดพริกสามรสนะครับ
อันนี้ อืมแต่นี้ยังไม่ราดใช่ไหมพี่
อันนี้ยังไม่ราด
แยกไหมให้
ครับ น้ำจิ้มเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ
<laughs> อืม
มันจะเคี่ยวจะเคี่ยวค่อนข้างนานนิดหนึ่ง
สูตรเนี่ย ร้านนี้เปิดมาได้นานเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าประมาณสามปีสามปีกว่า
อืม
ครับ
ปี โทษทีนะคะ
ครับ น้ำจิ้มของเราจะค่อนข้างเข้มข้นเหนียว
ที่นี่เนี่ยแสดงว่าถ้าใครเนี่ยชอบรสชาติที่ออกจัดจ้านถึงเครื่องถึงรสเนี่ย
นิดหนึ่งใช่ครับ ครับ
ต้องแนะนำมาเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
จาก จากกรุงเทพมาเนี่ยเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่
ไม่ถึงสองชั่วโมง
ไม่ถึงสองชั่วโมงดีเนาะเป็นเป็น
ครับ ขับเรื่อยๆ
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
อืม
ข้าง
สุดยอด
กลมกล่อม
สุดยอดมาก
<chuckles>
แนะนำว่าถ้าใครมาไม่ได้กินพวกนี้นะ เสียดายตายเลย <laughs> โอเคค่ะยังไงเนี่ยก็ถ้ามาที่ร้านอาหาร The Best นี่นะคะอย่าลืมอาหารแนะนำที่นะคะอร่อยมาก
ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่ กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดพักผ่อนไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
เป็นไงบ้างคะชายหาดปึกเตียนไม่ไกลกรุงเทพเลยนะคะขับรถไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะใครว่างก็แวะมาที่นี่เนี่ยมีทั้งอาหารดีที่พักสวยๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชายหาดแห่งนี้เห็นว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เนี่ยจะมีงานแรลลี่ของพี่น้องเสื้อแดงที่มาจากกรุงเทพและแวะมานอนที่หาดแห่งนี้ยังไงเนี่ยต้องแวะมากันให้ได้นะคะ โอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยววันนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะดูกันค่ะว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบายค่ะเดี๋ยวลงน้ำแล้ว ลงไม่ได้ฝั่งนี้หิน <laughs> ไปค่ะ
ว้าว ว้าว เย้
ไปด้วยกันนะคะ